สวัสดีครับ มาแนะนำการติดตั้งนะครับทีวีปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ลูกค้าจะดูยังไงว่าเป็นทีวีปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ปกติถ้าลูกค้าซื้อทีวีของปีที่แล้วนะครับ ตัว ยู เอช ดี ที วี มันจะขึ้นด้วยคำว่า ซี ยู นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้อ๋อมันจะขึ้นคำว่า ซี ยู นะครับ แต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ตัว ยู เอช ดี มันจะเริ่มต้นคำว่า ดี ยู นะครับ นี่คือปี สองพันยี่สิบสี่ ในปัจจุบันทีวีส่วนมากก็จะใช้ เอ ไอ ในการประมวลผลของทีวีนะครับ เอ่อพอมี เอ ไอ เสร็จแล้วนะครับ การติดตั้งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการติดตั้งนิดนึงนะครับ เอ ไอ ทั้งหมดมันจะมีการประมวลผลที่เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งภาพและเสียงของปีนี้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมตินำ เอ ไอ เข้ามานะครับ ทีวีของ Samsung ก็จะมีการปกป้องขึ้นมาจาก Samsung Knox นะครับ Security นะครับ ก็คือปกป้องในระบบ เอ ไอ ที่เราจะใช้นะครับ เพื่อให้ข้อมูลต่างๆนะครับ แอปต่างๆของเรามีการปกป้องที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ อาจจะมีบางฟังก์ชันนะครับ ที่ลูกค้าต้องทำในปีนี้เลยนะครับ โดยที่ไม่สามารถข้ามไปหรือทำทีหลังได้อย่างนี้ครับดูที่รีโมทปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รีโมทก็จะเป็นตัวโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ต้องใช้ถ่านอีกต่อไปนะครับ มีรับประกันให้หนึ่งปีนะครับ ลูกค้า รุ่นเริ่มต้นของรีโมทแบบนี้ที่เป็นสั่งงานด้วยเสียงนะครับ แล้วก็โซลาร์เซลล์เนี่ยจะเป็นรุ่นของ ดี ยู นะครับ ดี ยู เจ็ดพันเจ็ด นะครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ดี ยู เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ แต่ถ้าเป็น ดี ยู เจ็ดพัน จะไม่ใช่รีโมทแบบสั่งงานด้วยเสียงนะครับ แต่จะเป็นรีโมทธรรมดานะครับ ยู เอช ดี ตัวเริ่มต้นของ Samsung ก็คือเป็น ดี ยู เจ็ดพัน นะครับ แต่ถ้าจะผมจะมาแนะนำวันนี้ก็คือเป็น ดี ยู เจ็ดพันเจ็ด อ่า ตอนนี้ผมทำคลิปอยู่หน้าร้านนะครับ อาจจะมีแสงเงาขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ลูกค้าก็ ก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่า พอถึงหน้านี้นะครับ ลูกค้ากดสวัสดีนะครับ ก็กดโอเคเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ผมใช้ตัวตัวเลือกที่สองนะครับ ก็เป็นตัวรีโมทคอนโทรลนะครับ ก็เลื่อนมาที่ตัวรีโมทคอนโทรลแล้วก็โอเคได้เลยครับ โอเคคือตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วเอเชียยุโรปนะครับ ก็กดโอเคเข้าไปเลยนะครับ ส่วนหน้านี้นะครับ ลูกค้าใช้รีโมทเชื่อมต่อกับพวกกล่องทั่วไปได้นะครับ ถ้าต่อไว้นะครับ ถ้ายังไม่ต่อลูกค้าก็ถัดไปก่อนได้นะครับ แล้วก็ตกลงนะครับ ถัดไปก่อนนะครับ ส่วน Wi-Fi ก็คือ Wi-Fi ที่บ้านเรานะครับ ถ้าลูกค้ามีสายแลนก็เสียบสายแลนได้เลย เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นให้เราเชื่อมต่อได้เลยนะครับ แต่ถ้าเรามี Wi-Fi นะครับ เราก็ต้องไปที่ Wi-Fi ของเรา แล้วก็ใส่รหัสนะครับ เหมือนเราเล่นกับคอมพิวเตอร์โทรศัพท์ทั่วไปนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ Wi-Fi ก็จะให้ขึ้นรหัสอะไรก็เราก็ใส่เข้าไปนะครับ อ่าพอมาถึงตรงนี้แล้วเราก็ลงไปคำว่าไปนะครับ ไปนะครับแล้วกดโอเค อ่าถ้าเชื่อมต่อได้มันจะขึ้นแบบนี้นะครับลูกค้า พอขึ้นหนึ่งหน้านี้ลูกค้าก็ยอมรับนะครับตกตกลงนะครับยอมรับทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดคำว่าตกลงได้เลยนะครับติ๊กคำว่ายอมรับก่อนนะครับแล้วก็ตกลง อ่าเสร็จแล้วก็จะเป็นการตั้งค่าเริ่มต้นนะครับก็กดโอเคได้เลยนะครับ มันจะเป็นปีที่ เอ ไอ เข้ามาควบคุม ตัวทีวีนะครับก็ให้ลูกค้า ลงทะเบียนนะครับนี่แหละมันจะขั้นตอนที่ลงทะเบียน แต่ถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้พวกแอปอะไรก็สามารถผ่านได้นะครับแต่ลูกค้าจะใช้แอปหรือการใช้งานของทีวีให้สมบูรณ์แบบนะครับจะแชร์จะเชื่อมกับลิงก์ต่างๆของระบบ Home Hub ทั่วไปนะครับแนะนำให้ลูกค้าลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนแบบไหนนะครับก็คือถ้าลูกค้าใช้โทรศัพท์ นะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้อง Samsung แต่ถ้า Samsung มันจะมี Samsung Account อยู่ในตัว นะครับแต่ถ้าลูกค้าใช้ iPhone หรือยี่ห้ออื่นๆที่ไม่มี Samsung Account อยู่ในตัวแต่ส่วนมากลูกค้าจะมี Gmail อยู่แล้ว นะครับ ให้ลูกค้าพิมพ์ ดับเบิลยู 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 Samsung Account นะครับและไปสมัคร Samsung Account ในโทรศัพท์ให้เรียบร้อย นะครับใช้ Gmail สมัครนะครับ จริงๆถ้าสมัครไม่เป็นก็ พิมพ์เข้าไปว่าวิธีการสมัคร Samsung Account ในโทรศัพท์ มันจะมีวิธีสอนให้เราสมัคร นะครับพอสมัครเรียบร้อยแล้ว นะครับ สมัครเรียบร้อยแล้วนะ ก็มาสแกนอ่าเดี๋ยวผมสแกนให้ดู นะครับอันนี้ผมสมัครแล้ว ก็มาสแกนก็เกิดเปิดตัวสแกนของโทรศัพท์อันนี้คือเราสมัคร Samsung Account กับโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะครับสมัคร Samsung จะให้ง่ายมากนะครับทำแป๊บเดียวนะครับเสร็จแล้วค่อยมาสแกนตัวตัวที่อยู่หน้าจอของ Samsung ที่มันค้างอยู่ตรงเนี้ย นะครับเดี๋ยวผมสแกนให้ดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ มันจะขึ้นแบบนี้ พอสแกน แค่นั้นนะครับพอสแกนปุ๊บมันก็จะขึ้น รุ่นทีวีนะครับแล้วก็ให้เรา เข้าสู่ Samsung Account นะครับแค่นี้ แต่ถ้าลูกค้าบางท่านใช้ตัวป้องกันสองขั้นตอนนะมันอาจจะถาม ให้ไป ใช้งานใน Google ไหมมันอาจจะไม่ได้ขึ้นอย่างนี้นะครับถ้าลูกค้าใช้สองขั้นตอน ก็ทำตามระบบของของที่มันถามในตัวโทรศัพท์ก่อน นะครับแล้วมันก็จะมาขั้นตอนเดียวกันครับก็กดเข้าสู่ระบบ ปุ๊บ นะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเห็นไหมครับตกลงแล้วกดตกลง ทีวีก็จะเปลี่ยนหน้า นะครับจังหวะ เนี่ยครับ ทีวีก็จะเปลี่ยนหน้าเป็น Samsung Account ของเราละครับบางทีลูกค้าโทรมาว่าสมัครไม่ได้ อาจจะติดขั้นตอนตรง เราไม่มี Samsung Account หรือว่าถ้าลูกค้า ไม่ทำตามผม มันก็จะมีเขาเรียกว่าเข้าไปใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ของ Samsung Account ตรงนี้ได้เลย ถ้าไม่สแกนนะ มันจะมีขั้นตอนการเข้าไปในตัว Samsung Account ผ่าน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ในในระบบการติดตั้งได้เลยนะครับ แต่ถ้าสแกนมันจะง่ายกว่านะครับ ง่ายกว่า นะครับ เสร็จแล้วเราก็ถัดไปได้เลยนะครับ อ่าถึงขั้นตอนนี้ถัดไปได้เลยครับ อันนี้ผมอาจจะพูดละเอียดหน่อยเนาะ นะครับ อาจจะอาจจะละเอียดตรงนี้หน่อย เพราะว่าลูกค้าติดปัญหาการติดตั้งเอง โดยที่ไม่ผ่าน Samsung Account ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะ เพราะมันเป็น Samsung Security แล้วครับ นะครับ ลงทะเบียนผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ก็ลงทะเบียนไปได้เลยนะครับ ครับ ลงทะเบียนไปได้เลย ก็ลงทะเบียนกดโอเคนะครับ ถัดไปได้เลยครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องอัปเดตก็ได้นะครับ เพราะว่า Samsung ถ้าเราติดตั้ง Wi-Fi แล้วมันจะอัปเดตอัตโนมัติให้เราอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าก็เลื่อนไปที่ภายหลังได้เลยนะครับ กดโอเค นะครับ อันนี้ลูกค้าถัดไปก่อนนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้คือหน้าของที่เราจะต้องไปพามทีวี อันนี้ลูกค้าไม่ต้องเข้านะครับ ให้ลงไปที่ข้ามได้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ให้ลงไปที่ข้ามได้เลย กดโอเค นะครับ อุปกรณ์ของเรา เราพบอุปกรณ์ของคุณแล้วนะครับ เครือข่ายทางบัญชีเรียบร้อยแล้ว กดถัดไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ การติดตั้งทีวี Samsung สองพันยี่สิบสี่ ที่มี เอ ไอ และ ตัวประมวลผล Security อยู่ในตัวนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า ก็ลูกค้าก็เข้าไปใช้งานได้ปกตินะครับ นะครับ แอปพลิเคชันการค้นหาอะไรปกตินะครับ เลื่อนซ้ายมาก็จะเป็นตัว Account ของเรานะครับ ค้นหานะครับ หน้าหลักหรือว่าการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ลูกค้ามาดูหน้านี้หน้าเดียวได้เลยนะครับ ยากไหมครับลูกค้า ถ้าติดตรงไหน นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไลน์ไว้หน้าคลิปให้นะครับ ถ้าลูกค้าไม่เข้าใจจุดไหน นะครับ โทรมาถามผมได้ หรือว่าไลน์มาถามผมได้นะครับ ทำไม Samsung ถึงการติดตั้งเพิ่มขั้นตอนครับ เพราะว่า เอ ไอ กับ Security มันต้อง matching กันนะครับ ไม่งั้นเราใช้ เอ ไอ ทีวีฉลาดขึ้น แต่ไม่มีการป้องกันเลย มันจะทำให้ทีวีเราเสียหายได้ง่ายนะครับ เคยใช้แอปอะไรอยู่ แล้วสัก แล้วมันใช้ไม่ได้ บางทีมันใช้ไม่ได้ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ นั่นคือระบบ เอ ไอ เขากำลังอัปเดต อัปเดตแอปนะครับ อัปเดตแอป เพื่อให้ใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ลูกค้าอาจจะต้องรอ นะครับ บางท่านเคยใช้ เอ เอส อยู่ แล้วใช้ไม่ได้อย่างเงี้ย มันไม่ได้เป็นที่ทีวีนะครับ มันเป็นที่ แอป นั้นๆกำลังอัปเดตนะครับ ลูกค้าต้องรอ นะครับ ถ้าไม่รอก็สามารถเข้าไป อัปเดตซอฟต์แวร์เองได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอัปเดตซอฟต์แวร์เอง ไม่เป็นนะครับ รอนะครับ เดี๋ยวมันก็จะใช้ได้ นะครับ ไม่ต้องกลัว มันก็จะเป็น เอ ไอ เข้ามา ใช้งานในตัวทีวีมากขึ้นนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าโปรแกรมของเราจะมีปัญหานะครับ เพราะตอนนี้ เอ ไอ ในทีวีมันช่วย ให้เราสะดวกสบายทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อสินค้าอะไรผ่านตัวทีวี หรือว่าลงเมลลง account เรา ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมา ดึงข้อมูลจากทีวีของเราได้นะครับ เพราะ Samsung มีตัว Knox Security อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ให้ลูกค้านะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่แหละครับ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เจอปัญหาอะไรเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป ให้ลูกค้า ได้เข้าใจอีกทีนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับผม